ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy & Coy โทร 02-975-5858
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับต๊อสถานีกาญจนมณีเสถียรนะคะ ในช่วงของรวยเลือกได้ค่ะ ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ทางช่อง INTV นะคะ กับโอกาสที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบจาก Joy and Coy Corporation ค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหางาน มองหาอาชีพนะคะ ที่มีอิสระที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณนะคะ และในธุรกิจของบริษัทของเราค่ะ เรามีสินค้ามากมายกว่า 10,000 รายการนะคะ และสำหรับผู้ที่สนใจจะมาร่วมธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกค่ะ เป็นผู้จำหน่ายอิสระนะคะ ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย ๆ ที่นี่ที่ Joy and Coy ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้พิเศษจริง ๆ เลยเอาใจคุณผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อบ้านแม่บ้านโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเรามีสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งถือว่าเป็นสินค้า in-house นะคะของ Joy Mart เนี่ยแล้วก็เป็นสินค้าขายดีอันดับต้นๆเลยนะคะ มานำเสนอคุณผู้ชมด้วยค่ะ และวันนี้นะคะตอก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจอยมาร์ทค่ะ คุณชยาภาชาวห้วยหมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณบีหรือว่าพี่บีนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งพี่บีเคยมาออกรายการของเราแล้วนะคะก็มาแนะนำในส่วนของสินค้าที่เรียกว่าขายดีมากๆในจอยมาร์ทเนี่ยถ้าเป็นสมาชิกหรือว่าไม่ใช่สมาชิกเข้าไปเนี่ยจะต้องแบบถามหาผงซักฟอกก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้มาด้วยแต่ว่ามาในโฉมใหม่ด้วยใช่ไหมคะพี่บี
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันที่เห็นอยู่คุ้นๆเนี่ยด้านนู้นรู้สึกว่าจะคุ้นตาคุณผู้ชมมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
คือปกติเนี่ยจอยมาร์ทเนี่ยนะคะจะมีสินค้าที่เป็น House Brand ในกลุ่มของผงซักฟอกเนี่ยมี2สีนะคะงวดที่แล้วที่พี่บีสาธิตไปเนี่ยเป็นสีฟ้านะคะทีนี้ก็มาเป็นตัวอีกถุงหนึ่งก็คือถุงสีเหลืองนะคะลูกค้าชอบถามว่าสีฟ้ากับสีเหลืองเนี่ยต่างกันยังไง
ค่ะ นั่นน่ะสิมันเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือเปล่าหรือว่าอันนั้น่เลิกขายไปแล้วหรือเปล่าค่ะ
เออ ใช ลูกค้าถามเยอะ สีฟ้าเนี่ยเรายังจำหน่ายอยู่นะคะแต่ว่าตัวถุงสีฟ้าเนี่ยเราใช้สำหรับลูกค้าที่ชอบฟองเยอะๆค่ะต่อแล้วก็เวลา ต่างจังหวัดเนี่ยลูกค้าจะชอบซักมือ ตัวนั้นเนี่ยเราแนะนำนะคะสำหรับผงซักฟอกสำหรับลูกค้าที่ใช้ซักมือกับเครื่องซักผ้าฝาบน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ตัวนี้เนี่ยลูกค้าจะถามว่าเอ๊ะแล้วตัวถุงสีเหลืองกับสีฟ้าต่างกันยังไงนะคะถุงสีเหลืองเนี่ยเราแนะนำก็คือลูกค้าสำหรับใช้เครื่องซักผ้าเลยนะคะฝาหน้าจะเป็นสูตรเข้มข้นฟองจะน้อยนิดนึง
ค่ะ ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าสีฟ้าที่เราพูดถึงเนี่ยวันนี้ไม่ได้เอามานะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมมองหาว่าเอ๊ะสีฟ้าอยู่ไหนคือเราเคยนำเสนอไปแล้วแต่มีอยู่ที่จอยมาถ้าคุณเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นเลยเป็นอาจจะเป็นสีฟ้าเหลือบๆเงาๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือชอบฟองมาก
ใช่ค่ะ
ซักมือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝาบนนี่คือซักดีแล้วคุณภาพได้เลยเท่ากันแต่อันนู้นเนี่ยสีเหลืองนะที่พี่บอกนี่คือจะเหมาะกับคนที่ซักเครื่องมากกว่า
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพรีเมียมเกรดออกมาอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อย่างตัวเดิมเนี่ยถุงของเราเนี่ยเป็นดีไซน์แบบเก่า เราเปิดมาหลายปีเราก็เลยปรับโฉมใหม่นะคะ ทีนี้คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะปรับโฉมใหม่มาเนี่ยไอตัวที่ปรับมาใหม่เนี่ยมีอะไรพิเศษนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวถุงใหม่ตัวนี้เนี่ยเรานำเข้าสารอยู่ชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเบนโทไนท์ตัวเบนโทไนท์เนี่ยเรานำเข้าเป็นเจ้าเดียวในเมืองไทยนะคะ จากอเมริกา นะคะเรานำเข้ามาคุณสมบัติของเบนโทไนท์ก็คือว่าเวลาลูกค้าเนี่ยซักไปเรื่อยๆอะค่ะผ้าจะนุ่มฟู
เบนโทไนท์เนี่ยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะพอซักไปนานๆเนี่ยผ้าความใสของผ้าค่ะผ้าที่หมองๆเนี่ยก็จะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆตัวนี้คือคุณสมบัติเด่นของ Joy Wash Go
โอ้โห นี่คือที่เพิ่มเข้ามาเลยสำหรับนี่เลยที่เห็นว่าเป็นแพ็กเกจใหม่เป็น
ค่ะ
Go นะคะ Joy Wash Go เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซักทำความสะอาดเสื้อผ้าทั่วๆไปเนี่ยผ้าบางอันซักนานๆหรือว่ามีคราบฝังแน่นลึกๆนะคะพี่บีคุณแม่บ้านเนี่ยรู้เลยซักไปเลยลอกมันก็ยิ่งหมองเสื้อขาวที่ซักไปซักมาก็เป็นออกครีมออกเหลืองๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อันนี้จะมีคุณสมบัติทำให้แบบสว่าง
ผ้าใสขึ้นดูใหม่ขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนุ่มฟูขึ้น
ใสขึ้น นุ่มขึ้นไม่ต้องกลัวว่าซักผ้าเสร็จโอ้โหบางคนมันกระด้างมากเลย
ค่ะ ค่ะ
รีดก็ไม่อยากจะรีดใส่ยังไม่อยากจะใส่เลยนะคะโดนผิวอันนี้คือแบบว่ามันจะนุ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วพอเห็นคุณสมบัติพิเศษนะคะที่มีอยู่ในตัว Go หรือว่า Joy Wash Go เนี่ยอยากใช้เลยผ้าก็จะนุ่มขึ้นนิ่มใสสบายขึ้นนะคะแล้วก็ให้ความสว่างให้ความใสมากขึ้นแต่ทีนี้คุณสมบัติเดิมๆอันเก่าเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะ ยังมีอยู่ค่ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก Silver Nano นะคะคุณสมบัติก็คือเวลาเราซักผ้าเนี่ยแดดไม่ออกมีกลิ่นอับเราเจอผ้าอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
คือช่วยได้ในเรื่องของ Silver Nano
ใช่ค่ะ
จริงๆเนี่ยควรจะใช้มากในเมืองไทยเลยนะคะฝนไม่รู้หน้าอะไรพี่ฝนตก
ปีนี้ฝนตกทั้งปีค่ะ
แดดออกตอนเช้าหนาว
ค่ะ
ก็เดาไม่ได้ต้องซักผ้าพอซักเสร็จปุ๊บบางทีเนี่ยไปผึ่งอยู่เป็น 2-3 วันไม่มีแดดเลยคุณผู้ชมอับมาก
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องมาใส่พอมาใส่ปุ๊บมันก็ติดกับตัวเราก็เป็นบุคลิกภาพเสียบุคลิกภาพไปอีกคือตัวนี้จะไม่มีกลิ่นอับ
มีกลิ่น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ยังใช้คุณสมบัติเหมือนเดิมนะคะ
ช่วยได้ ค่ะ
ตัวนี้เป็นลักษณะเด่นเหมือนกันก็เป็นตัว Quick Lock ตัว Quick Lock เนี่ยเป็นอนุภาพเล็กอะค่ะเป็นโมเลกุลขนาดเล็กสำหรับเข้าไปล็อกตัวสิ่งสกปรกที่ฝังอยู่ตามใยผ้าเพราะว่าพอมี
ควิกล็อก
อนุภาพเล็กแล้วเนี่ยตัวควิกล็อกเนี่ยก็จะเข้าไปได้ตามเนื้อผ้าค่ะในส่วนของเนื้อผ้าได้ดีทำความสะอาด
ก็ คือแทรกแซงเข้าไปได้สะอาดมากกว่าบางคนแบบว่ามันฝังแน่นมากๆไงฮะคราบมันลึกมากไอ้เจ้าตัวอนุภาคเล็กๆเนี่ยจะเข้าไปทำความสะอาดได้ดี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็ยังมีอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นคุณสมบัติพิเศษซึ่งเพิ่มเข้ามา
ค่ะ
โอ้โหแบบนี้ก็คือคุณเลือกใช้ได้แหละจะเป็น Joy Wash สูตรไหนให้เหมาะกับเรา
ใช่ค่ะ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยแล้วก็
ค่ะ
จากเดิมที่เรามีขนาดไซส์ 3,500 นะคะต่อเราเพิ่มขนาดทดลองขึ้นมาสำหรับลูกค้ากลุ่มใหม่นะคะสำหรับผู้จำหน่ายอิสระอยากไปเปิดใจ
ค่ะ
ลูกค้าใหม่ๆเราก็แนะนำขนาด1กิโลกรัมนะคะราคาก็ย่อมเยาขออนุญาตค่ะ
อันนี้ 1กิโลซึ่งปกติเราจะทำมาไซส์ใหญ่อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
3,500 กรัมนี้1กิโลอาจจะแบบเอาล่ะเดี๋ยวเราลองใช้ดูก่อน
ใช่ค่ะ
ปรากฏดีติดใจแล้วเดี๋ยวมาเหมาถุงใหญ่ๆไปแบบนี้ก็อาจจะสะดวกสำหรับคนที่แบบอยู่คนเดียวซักผ้าแบบไม่เยอะอะไรแบบนี้นะคะก็ใช้ได้นานพอสมควรนี่
ค่ะ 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 ที่สำคัญก็คือสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างโดยทั่วไปเนี่ยคุณใช้ผงซักฟอก1ช้อนเอ้ย2ช้อนนะคะตัวบิโกเนี่ยคุณใช้แค่ช้อนเดียว
ค่ะ ช้อนเดียวต่อผ้าประมาณสักกี่ชิ้นคะ 20 ชิ้นก็คือ
20 ชิ้นค่ะ ใช่ค่ะ
1ถังเครื่องซักผ้าถ้าใครใช้เครื่องซักผ้านะคะหรือว่าใครซักกระมังก็ประมาณเนี่ยแหละ1ถังเนี่ยแหละ
ค่ะ
1ช้อนเท่านั้น1 ช้อนคือมีช้อนให้ในนี้เป็นช้อนไซส์ปกติ
ใช่ค่ะ มีช้อนตวงให้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างแน่นอนก็คือไม่เปลือง
ใช่ค่ะ
งั้นถ้าเฉลี่ยแล้วปกติเนี่ยนะคะอย่างซองขนาดสัก1กิโลเนี่ยเราใช้ได้นานขนาดไหนคะพี่บี
จะใช้คนเดียวเนี่ยพี่บีว่าสักเดือน2เดือน
ได้เลยสบายๆเลยดูใช้คนเดียวเผลอๆได้ถึง2เดือนเลย
ได้เลยค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเฉลี่ยแล้วถึงความคุ้มค่ากับประสิทธิภาพที่ได้รับเนี่ยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยและเห็นเขียนว่า2เท่าอ๋อนี่คือสูตรเข้มข้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าใช้ช้อนเดียวเท่ากับ
ใช่ค่ะ
ยี่ห้ออื่น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือที่ยี่ห้ออื่นเนี่ยใช้2ช้อนแต่ตัว Joy Wash Go เนี่ยใช้แค่ช้อนเดียว เป็นโกอะค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
ฉลองครบรอบด้วยนะคะ
อ๋อฉลองครบรอบบริษัทด้วยแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพที่มากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย Joy Wash เรามีทั้งหมด3 แพ็กเกจจิ้งเหรอคะ
ตอนนี้ Joy Wash จริงๆเนี่ยเป็น2แพ็กเกจจิ้งนะคะเป็นถุงสีฟ้าก็คือ
ค่ะ
Joy Wash สูตรธรรมดานะคะแล้วก็เป็นตัว Joy Wash Go เลย
สีทองอันนี้แล้วยังพอมีอยู่บ้างไหมคะกับสีเหลือง
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นทั่วไปหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วโอ้ใครที่แบบอยากจะได้รีบตุนหรืออาจจะหมดไปแล้วด้วยนะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ซักเครื่องแต่ตอนนี้สะดวกแล้วล่ะเพราะว่าคุณจะซื้อสูตรสีฟ้านะคะหรือว่าแบบโกนี่คือได้ทั้งซักเครื่องแล้วก็ซักมือเลย
หมดแล้วหมดแล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งสองสูตรนะคะ
ค่ะถ้าเป็นโกพี่บีแนะนำว่าแนะนำเป็นเครื่องอย่างเดียวดีกว่าเพราะบางคนคือพอใส่ซักมือไปพอใส่ไปแล้วเขาไม่มีฟองอะค่ะเขาก็จะนึกว่าผ้าไม่สะอาดเขาก็จะใส่ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวมันจะผิดวัตถุประสงค์ของคนใช้
ค่ะเพราะบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะการซักผ้าด้วยผงซักฟอกบางคนเนี่ยคิดว่ามีฟองเยอะแล้วจะสะอาด
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนคิดว่าฟองน้อยแล้วไม่สะอาดจริงๆเราไม่เกี่ยวกันแต่ว่าเราทำมาเพราะสำหรับบางคนอาจจะชอบเป็นการส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ฟองเยอะๆขยี้มันจะเราซักมือแบบนี้นะคะเป็นโกพิเศษเป็นพรีเมียมขนาดนี้ราคาแพงกว่าเยอะไหมคะพี่บี
ถ้าเป็น1กิโลกรัมนะคะก็จะอยู่ที่60บาทนะคะแต่ถ้าเป็น 3.5 นะคะจะอยู่ที่160บาท
ไม่แพงเลย
ไม่แพงถ้าลูกค้าซื้อยกลังก็ยิ่งถูกค่ะแล้วถ้าซื้อเป็นขายส่งนะคะลูกค้าเดินเข้าไปแล้วอยากได้ทิ้ง20ลังเนี่ยคุณก็ได้ราคาลงมาอีก
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับได้ของในปริมาณที่เยอะขึ้นในราคาที่พิเศษนะคะพิเศษมากขึ้นแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ
PV หรือได้คะแนนด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผงซักฟอกยังถือว่าเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นๆของจอยมา
อันดับหนึ่งเลยค่ะเพราะยอดเยอะมากค่ะแล้วก็ตัวนี้เราเปิดตัวมา
อันดับหนึ่ง
ประมาณ2เดือนนะคะผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีนะคะก็เริ่มมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านซักรีดตามโรงแรมเนี่ยมีออเดอร์มาแล้ว
ค่ะ โอ้แล้วแบบนี้ออเดอร์เยอะด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มแน่นอนคือซื้อสินค้าได้ธุรกิจได้รายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะก็อยากให้คุณผู้ชมได้มาทดลองสัมผัสจริงๆนะแต่ว่าวันนี้เนื่องจากเวลามีจำกัดปกติแล้วเนี่ยในช่วงที่แล้วหรือว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสได้ให้คุณผู้ชมที่สนใจมาทดลองซักจริงๆ
ค่ะ
ค่ะก็เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย
ใช่ ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้อาจจะแบบว่าขอไว้ก่อนให้ไปลองใช้กันเองเนี่ยลองซื้อขนาดเล็กไปใช้ดูแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจกับสินค้าขายดีอันดับหนึ่งนะคะจาก Joy Mart นะคะนี่ก็คือ Joy Wash Go อันนี้ฝากเอาไว้ค่ะแต่ยังไม่หมดจริงๆแล้วสินค้าใน
ค่ะ
in-house ของ Joy Mart นี่มีเยอะมากวันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวมาแนะนำ
ค่ะก็คือน้องใหม่อะนะคะรอบที่แล้วเนี่ยถ้าคุณต้อจำได้จะมี มีแม่บ้านมาซักผ้าให้ดูเลยตัวน้ำยาซักผ้านะคะตอนคราวที่แล้วเนี่ยเป็นสีฟ้านะคะกลิ่น Purple ตอนนี้เราออกเพิ่มอีกหนึ่งกลิ่นลูกค้าเรียกร้องมานะคะก็คือตัวกลิ่นบลอสซัม
อ๋อ ค่ะ จอยมาทุกสาขา
ค่ะหรือว่าจะโทรเข้ามาสั่งซื้อกับทางจัดซื้อก็ได้นะคะหรือ call center ก็ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ จองเอาไว้ก่อนกลัวของหมดเอาโปรโมชั่นที่มีของแถมใครจะจองมาเป็นลังยินดี
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ
เพราะว่ามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะของแถมเป็นน้ำยาดันฝุ่นเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนิดนึงเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เคยใช้
ค่ะ ค่ะ
น้ำยาดันฝุ่นนี่ก็คือเป็นสินค้าที่ขายในเครือของ Joy & Coy เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช้ผสมน้ำเช็ดพื้นเช็ด
จริงๆเนี่ยใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยค่ะแล้วฉีดน้ำยาดันฝุ่นไปตัวนี้ค่ะตัวน้ำยาเนี่ยจะมีคุณสมบัติจับฝุ่นที่อยู่ตามที่เราต้องการทำความสะอาดอะค่ะเขาจะทำความสะอาดได้ดีแล้วก็พื้นก็จะเคลือบเงาค่ะ
ผงอะไรเงี้ยเหรอคะ ค่ะ เช็ดได้หมดเลยจะเป็นโต๊ะเก้าอี้หรือแม้แต่พื้นหรือแม้แต่เป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่มีคราบฝุ่นฝังแน่นอันนี้จะช่วยเก็บฝุ่นได้เป็นอย่างดีที่เราจะแถมให้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละยังไงใครที่สนใจก็รีบติดต่อเลยละกันนะคะช่วงท้ายแล้วเดี๋ยวให้คุณบีฝากอะไรคุณผู้ชมนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆใน in-house ของ Joy Mart เนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะสินค้าที่เป็น House Brand ของเราเนี่ยกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะเป็นเริ่มเราใช้ในส่วนของตอนนี้เราเปิดตัวเป็นอุปโภคนะคะ รอบหน้าเนี่ยเราจะเป็นสินค้าบริโภคนะคะ
อืม
บริโภคในที่นี้อาจจะเริ่มจากกาแฟก่อน เพราะว่าสมาชิกของเราเนี่ยเดินเข้าไปทุกวันในจอยแอนคอยเนี่ยคุณจะได้คูปองชิมกาแฟอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณสมบัติพิเศษยังไงรอบหน้าพี่บีจะมาสาธิตให้ต่อดูค่ะ แล้วก็มาอธิบายด้วยว่ามันมีลักษณะเด่นกับ ต่างจากทั่วไปยังไงค่ะ
ยังมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์พลาดไม่ได้แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่คัดสรรแล้วว่ามีคุณภาพนะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ขายดีจริงๆด้วยในเครือของจอยมาร์ทนะคะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะลองเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ Joy Mart หรือโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์ call center ของเรานะคะวันนี้หมดเวลาของตอนและช่วงของรวยเลือกได้แล้วคุณผู้ชมที่สนใจอย่าลืมนะคะโทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าได้หรือว่าโทรเข้าไปสั่งสินค้าก็ได้เหมือนกันค่ะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ